มาวันนี้พามาชมการเขียนลายไม้ความละเอียดสูงนะฮะที่แผ่นยิปซัมบอร์ดนะฮะ ขนาด 40 เซนติเมตรคูณ 165 เซนติเมตรนะโดยประมาณนะครับ เนี่ยเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ เป็นทรงไม้แบบ เขียนมาจะเป็นทรงไม้แบบ freeform นะครับทีนี้ ผมใช้สีลายไม้ freehand สีสีในการเขียนนะครับน้ำตาล1น้ำตาล2สีดำแล้วก็อีกสีที่โผล่มาก็จะเป็นสีของสักทองนะฮะเหลืองของสักทอง สังเกตจากชิ้นงานนะฮะตอนนี้ผมลงน้ำตาล1ลากไปก่อนนะยังไม่ต้องคิดอะไร งานชิ้นนี้ ทำงานด้วยสีลายไม้ฟรีแฮนด์นะครับสำหรับท่านที่สนใจสั่งสีสนใจคอร์สเรียนทักมาครับผม LINE ID 0661525682 ครับยินดีให้คำปรึกษา ยินดี รับใช้งานทุกสเกล ทุกความละเอียด สังเกตที่ชิ้นงานนะ ออกแบบลายในหัวไว้คร่าวๆว่าตรงไหน ควรมีลายตรงไหน ควรปล่อยไว้ ลากยาวๆ นะฮะสำหรับ EP นี้จะเป็นการเขียนในระดับพื้นฐานทั่วไปนะครับ บางขั้นตอนเราต้อง แอบมุมมิบไว้ก่อนนะเพราะว่าเปิดเผยทั้งหมดไม่ได้นะครับ สังเกตที่ชิ้นงานนะฮะตอนนี้เป็นการเติมมิตินี่นะฮะ เติมมิติของชิ้นงานนะครับเราจะ เริ่มเล่นมิติตั้งแต่ Middle Tone ฮะไปจนถึง Shadow นะครับ ไล่ระดับไปเรื่อยๆนะฮะ จากขอบขึ้นมาด้านบน นะสำหรับบางท่านนะบางทีทำแค่นี้อาจจะพึงพอใจแล้วก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าด้านมิติด้านความสมจริงเนี่ยก็จะดูอ่อนด้อยไปสักหน่อย นะครับ เพราะว่าก็จะ งานก็จะเรียบแบนนะไม่มีมิตินะฮะ ดังนั้นนะขั้นตอนนี้เติมมิติเข้าไป ดูกันยาวๆนะครับ EP นี้ประมาณ 8 นาที เกือบ 9 นาที นะครับ เป็นการทำงานกับแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์เก่าๆนะครับ เอามาเขียนเพื่อเพิ่มมูลค่าฮะ งานชิ้นนี้ ถ้าจะนำไปวางของนำไปใช้งานจริงเนี่ยนะฮะ ต้องทำ support มารองรับเนี่ย ความห่างสักประมาณสัก30ไม่เกิน 40 เซนติเมตรเนี่ยพอได้นะครับ หรือจะแปะกาว ติดบนโฟมอีกทีก็ได้นะครับ ก็ทำ support รองรับก็ได้เหมือนกัน ดีกว่า นำไปทิ้งให้เป็นขยะ นะ เรานำของเหลือใช้ มาใช้งานนะครับ เป็นงาน DIY นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ DIY ธรรมดาด้วย เป็น DIY ระดับ High End ด้วยสินะ เติมมิติเข้าไป หลักการเติมมิติเติมสีเนี่ยนะครับสำหรับลูกศิษย์ค่ายลายไม้ฟรีแฮนด์เนี่ยจะเข้าใจว่าใช้สีอะไรผสมอะไร ปริมาณเท่าไหร่ ในตำแหน่งไหนนะฮะ อธิบายทั้งหมดไม่ได้นะครับ เพราะว่า หลักสูตรการสอนเนี่ยถูกจดโดยบริษัทนะฮะ จดทะเบียนการสอนโดยบริษัท ดังนั้นผมจึงไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ทั้งหมด ทำให้ชมได้ แต่อธิบายเป็นข้อความไม่ได้ นะสังเกตที่ชิ้นงานครับ นะฮะ ตัวนี้ตั้งใจที่จะไม่ทำให้ ลายของไม้เนี่ยมีความชัดเจนเกินไปนะครับ จะดูตั้งใจเกินไป ดังนั้น พยายามเล่นมิติให้มากกว่าลายที่ชัดเจน สภาพของลายอาจจะขมุกขมัวนิดนึง ขั้นตอนเติมมิติ อีกทีนะครับ ตัวนี้ผมเขียนที่ศูนย์อบรมลายไม้นะฮะบางใหญ่ นะครับสภาพอากาศวันนี้น่าจะประมาณสัก35ได้มั้งนะครับพอเปิดพัดลมอีกสีก็อาจจะแห้งเร็วหน่อยนะครับ สีลายไม้ฟรีแฮนด์ แห้งเร็วที่สุดเนี่ย45 นาทีนะครับไม่เกิน3ชั่วโมงนะ45 นาทีถึง1ชั่วโมงเนี่ยแห้งแล้วประมาณ 80-90% นะครับ สามารถหยิบจับได้ไม่ติดมือ นะ สำหรับท่านที่ชอบทำงาน DIY เล็กๆน้อยๆแก้วเยติเนี่ยเหมาะมากครับผม เขียนปุ๊บแทบจะจับได้ปั๊บเลยนะฮะไม่ติดมือไม่ต้องรอนานนะฮะ ไม่มี ไม่ปล่อยกลิ่นออกมาสู่สภาพแวดล้อมยาวนานนะฮะ กลิ่นมีนิดเดียวมีแป๊บเดียวแล้วก็จะหายไป สังเกตที่ชิ้นงานนะตัวนี้ผมไม่ได้เร่งความเร็ววิดีโอ ตอนนี้ที่ผมทำอยู่ก็คือการเติมตาไม้นะครับ ส่วนไหนที่น่าจะเติมตาไม้ได้ผมก็ใส่ลงไป นะ งานก็จะได้ประมาณนี้ตอนนี้ประมาณสัก 70-80% แล้วแหละนะครับ เติมมิติแล้วก็เติมตาไม้ นะฮะ ตรงไหนที่พอจะเพิ่มมิติได้ก็ใส่เข้าไป นะครับ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการสร้าง Shadow นะครับ Shadow ก็คือส่วนที่ลึกกว่า Middle Tone นะ Middle Tone ก็คือโทนกลางโทนกลาง โทนกลางก็คือ ไอตัวสี ในโทนมืด ในโทนตุ่นๆเนี่ยนะฮะ ใส่เข้าไปสังเกตที่ชิ้นงานนะ ระหว่างสีที่ใช้สร้างเงา พอทำไปทำไปก็ถึงเวลามืดค่ำก็จะได้งานประมาณนี้ครับผม สำหรับท่านที่สนใจฮะคอร์สอบรมนะฮะสั่งสีหรือทีมช่างรับเหมาฮะ0661525682ทักมาครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ